สวัสดีครับ วันนี้เรามาเกะทุเรียนซึ่งใช้ตอทุเรียนป่านะครับ เสียบยอดหมอนทองนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าทั้งเนื้อและรสชาติ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ต้นนี้นะครับให้ผลผลิตปีแรก ก็สิบเจ็ด ลูกนะครับ สิบเจ็ดผล ซึ่งวันนี้เราก็ได้ ทำการผ่านะครับ แล้วก็ มาชิมรสชาติมาดูเนื้อกันนะครับ ว่าแตกต่างกันหรือเปล่านะครับ กับทุเรียนที่เราใช้ตอทุเรียนพื้นบ้านนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับ ตอของทุเรียนป่านะครับ ซึ่งตอทุเรียนป่าก็ทำหน้าที่หาอาหารนะครับ เลี้ยงยอดหมอนทอง แล้วก็ ข้อดีของตอทุเรียนป่านะครับ ก็คือทนทานโรคนะครับ ที่เด่นๆก็คือทนทานโรคหาอาหารเก่ง แล้วก็ เติบโตเร็วนะครับ เจริญเติบโตดีในทุกพื้นที่ น่าจะช่วยลดปัญหาในเรื่องของโรคเน่าคอดินนะครับ ปีแรกของการให้ผลผลิต ทุเรียนหมอนทองตอป่า ซึ่งเป็นทุเรียนทวายนะครับโอ้โหเนื้อบางมากนะครับเอ้เปลือกบางมาก เปลือกบางมากๆนะครับ เป็นทุเรียนทวายนะครับ วันนี้ก็วันที่หกนะครับของเดือน กุมภาพันธ์ นะครับเป็นทวายของทางใต้นะครับนครศรีธรรมราช เป็นทุเรียน หมอนทองปีแรกนะครับโดยใช้ตอทุเรียนป่าแต่เปลือกถือว่าบางมากๆนะครับเปลือกบาง เดี๋ยวเราผ่าดูเมล็ดกันนะครับผ่าดูเมล็ด แล้วก็ดูเนื้อสีพูดถึงว่าสีมันก็ อ่าก็โอเคนะครับสีหมอนทองประมาณนี้ ซึ่งมันเป็นทุเรียนทวายนะครับสีมันก็ไม่ค่อยขึ้นสักเท่าไหร่แต่ก็ อ๋อเรามาดูเม็ดกันนะครับ นี่นะครับตอทุเรียนป่าบางคนคิดว่าอาจจะเมล็ดใหญ่นะครับแต่จริงๆแล้วเมล็ดลีบนะครับเนื้อเยอะมากนะครับอ่ะเรามาถึงขั้นตอนของการชิมเนื้อกันนะครับ อ่าผลนี้นะครับไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามีอยู่สิบเจ็ดผลนะครับ อ่าไปฉกมาได้สองผลสุดท้ายเพราะว่า อ่า เขา ให้อ่าเด็กที่ตัดทุเรียนนะครับวันนั้นดูไม่ทันนะครับเอาไปขายหมดเหลือสองผลสุดท้ายนะครับ ซึ่ง ที่เขาเอาไปจำหน่ายแล้วนะครับ คือผลทรงสวยกว่านี้
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวมามาชิมรสชาติกันนะครับ อ่า ขออนุญาตกลับกล้องนะ อืม อร่อย มัน รสชาติไม่ผิดเพี้ยนนะครับ แต่ประการใดเลยนะ รสชาติ
ไม่ลอง
เหมือนหมอนทองทุกประการ
อืม
นะครับ ในส่วนของ อ่า โคนทุเรียนป่าไม่มีผลใดๆนะครับ ในเรื่องของรสชาตินะครับ ในเรื่องของกังวลว่าเมล็ดใหญ่ แต่มันก็เมล็ดลีบนะครับ เนื้อเยอะ ถือว่า อ่า ผมให้เต็มสิบนะครับ เต็มสิบก็คือไม่แตกต่างกันกับตอทุเรียนพื้นบ้านนะครับ แต่ในเรื่องของความพิเศษก็คือทนโรค แล้วก็ ทนแล้ง หาอาหารเลี้ยงยอดหมอนทองเก่งนะครับ หน้า น่าจะ หน้า <laughs> ควรที่จะใช้ตอทุเรียนป่านะครับ เอามาเป็น ต้นตอ เพื่อเปลี่ยนยอดเป็นหมอนทองนะครับ อร่อยจนคิดไม่ออก
ยังยังไม่ได้
สวัสดีครับ ไม่ใช่มุกนะมัน คิดไม่ออก สวัสดีครับ